เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทั้งบ้านนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ทางช่องในเด้อค่ะ กะมาตามต่อเลขลับกรุงเทพนะคะน้องสาวกรุงเทพส่งมานะคะ เป็นเลขซ่องเนาะพี่น้องเพิ่นกะประมูลมาได้เข้ามาตลอดบ่มีพลาดนะคะ
น้องน้องประมูลเองเหรอครับผม
หมู่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานโรง้งานตอนนี้นะเพิ่นกะ
โอ
ได้เลขมาจากหมู่เพิ่นก็ร่วมซ่องกันไปหลายคนนั่นล่ะไปเอาเลขลับออกมาแล้วก็มาซื้อถือซุงวด โดยเฉพาะเลขวิ่งนะคะ ยังไม่หลุด แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยงวดที่แล้วบ่ได้ <laughs> เอฟ ซี เพิ่นก็ถามอยู่งวดที่แล้วบ่ได้ส่งมาเนาะค่ะ เป็นหยังจังบ่ได้ส่งมา คืองวดที่แล้วเขาบ่ให้ ค่ะ เขาบ่ให้หลุดออกมาเลยงวดที่แล้ว
เป็นเลขลับใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นเลขลับวงใน งวดที่แล้วบ่หลุดเลยค่ะ เขาบ่ให้เลยส่งเท่าใดก็บ่ให้งวดที่แล้วเพิ่นขอเบรกไว้ก่อนว่าซั่น งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะคะ น้องสาวเพิ่นก็ไปทำงานอยู่โรงงานเนาะเพิ่นก็มีหมู่เพิ่นก็ไปได้ซองประมูลมานำกันล่ะ เพิ่นก็เอามาใหญ่กันซื้อ เพิ่นก็ถูกซุงวด แต่ว่างวดที่แล้วน่ะเขาบ่ให้เด้อพี่น้องขออภัยงวดก่อนก็เข้าหนึ่งเก้าเนาะกับเลขวิ่งก็เข้านะคะ งวดนี้ก็ส่งมาแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนส่งฝันดีอยู่ เขาส่งมาเมื่อคืนเด้
อืม
เมื่อคืนฝันว่าเบิดครอบครัวนี่พากันกินลาบเนื้อแหม แดงๆเลยเนื้องัวแดงเลยพากัน ปาดกินปาดกินบ่หมดจักเที่ยลาบก็ได้ เป็นเนื้อเป็นก้อนแล้วก็อีกจานหนึ่งเพิ่นก็ลาบ ค่ะ อีกจานหนึ่งก็ลาบเป็นก้อนเลยก็ถือคิดว่าเลขชุดนี้ต้องเข้า ค่ะ เดี๋ยวก็ เพิ่นส่งมาเนาะ สอบจังตามเด้อบ่มักก็ผ่าน เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากันแต่ที่
เขาส่งมาอีกทีนึง
เขาส่งมาอีกเที่ยหนึงมาเว้าสู่ฟังค่ะ
ครับผม
ของน้องเพิ่นนั่นล่ะน้องสาวคือตอนนี้ก็ ยังบ่ทันลงมาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิจดให้เด้อว่ามีตัวใดแหน่ เพิ่นส่งไลน์มาเมื่อคืน
อืม
มีเลขวิ่งนะคะ วิ่งนี่วิ่งนี่บ่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ
วิ่งนี่เคยหลุดไหมครับ
บ่
อืม เขาก็ส่งมาให้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อคืนฝันดีนะครับผม
ฝันดีค่ะบ่ทันได้ลอกใส่กระดาษไว้อยู่เมื่อคืนนี้ แต่ว่าฝันดีแล้วฝันว่าพากันได้กิน
อืม
ลาบเนื้อแหม
โอ
ลาบเป็นก้อนเลยเด้
้
พากันเอามีดปาดกินปาดกินแหม
ครับ
ก็คิดอยู่ว่าเอ้าเจ้าของบ่เคยกินดิบจักเทื่อคือกินว่าซั่นแต่ว่าแซ่บแซ่บคนมากินนำหลาย คิดว่าพี่น้องต้องถูกนำหลายออกมาเลย
อืม
อาจจะมีสามตัว สามตัวนี่ตัดเห็นสองตัวได้เนาะ ส่วนมากสิมาเลขบน หรือสิเป็นเลขล่างก็ได้ เพิ่นก็ สามตัวให้มาสามหาง ส่วนสองตัวล่างนะคะ แต่ว่าเลขวิ่งกับบ่หลุด วิ่งน้ำเพิ่นประจำอยู่ อืม ค่ะ ก็จะมีเลขวิ่งเนาะค่ะ วิ่งห้ากับเก้าเนาะค่ะเนาะ วิ่งนี่มาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็บ่ระบุว่าบนหรือล่างเนาะค่ะ แล้วก็สามตัวนี้ศูนย์เก้าห้านะคะ แล้วก็หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็สามหกแปดนะคะ ศูนย์เจ็ดแปด สองตัวนี้สิมีหนึ่งสี่สองสี่สามหก สามหกนี่กันไว้เป็นสามเก้าเนาะ มันเทื่อกะกลับหัว
มีเน้นไหมครับผม
บ่เน้นนะคะ
โอ
สิ้มาในวงนี้ว่าสั่นสามตัวตัดตัดสองตัวได้
ครับ
แต่ว่าส่งฝันดีอยู่ค่ะ เอฟ ซี ก็ลองไปเสี่ยงเบิ่งว่าเลขชุดนี้เข้าบ่เข้าเนาะ สิฝันดีฝันบ่ดีเนาะค่ะ
เป็นเลขลับนะครับ น้องสาวนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ มีเลขสามหางอยู่ เอ่อ มีเลขสามตัวอยู่แค่สี่หางนะครับ
ค่ะ
ส่วนมากจะเข้าตรงหรือว่าต้องตัดครับผม
งวดที่ออกสิบเก้าน่ะมันสิออก มันสิสามตัวตัดไหม
อื
ลางเทื่อมันก็มาจั่งซี้ไหมค่ะ
ม
มันสิมาศูนย์เก้าเก้าห้าก็ได้หนึ่งห้าก็ได้ก็ให้เราจับเอา
สุด ครับ
ลางเทื่อก็มาสองตัวแต่ว่าอยู่ในวงนี่ล่ะ แต่ว่าหันช่วงฝันดีอยู่ค่ะเมื่อคืน
อืม
เอามาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ก็ช่วงฝันดีอยู่
เสียงเสียงเลขชุดนี้ใช่ไหมครับ
อืมได้ปุ๊บก็ฝันว่าได้กินลาบเนื้อโลดแหมเนื้อเป็นก้อนเด้ กินเบิดบ้านแล้วโลดแล้วก็มีเด็กน้อยมาขอกินนำ
อืม
เด็กน้อยประมาณขวบหนึ่งผู้หญิง
ครับ
ให้กินนำแหน่ว่าซั่นเอ้ากินจั่งใดอีหล่าอันเจ้าของอันน้อยๆหนึ่งสิกินได้บ่มันดิบเดะนี่ว่าซั่นกินได้ว่าซั่นได้ปาดเอาตอนน้อยๆหยิบใส่ปากแกแกว่าแซ่บแซ่บว่าซั่นเด็กน้อยผู้หญิงน่ะก็กิน
ลาบเลือด
อืม
เนื้อ
ลาบเนื้อบ่มีเลือด
โอ
มีแต่เนื้อล้วนๆเลย
้
แดงจึ่งครึ่งแต่ว่าแปลกว่ามีเด็กน้อยมาขอกินนำผู้หญิง
ครับ
ก็กินหลายคนเด้ค่ะบ่แม่นว่านั่งกินคนเดียวพ่อแม่แฟนลูกเต้าคนในครอบครัวนั่งกินเบิดซุคน
อ่า
สิบ่มาสามโตพู้นบ่โอปอ
อืม
คิดว่าเนาะแต่ว่าใจมักก็มักนำเพิ่นมักหนึ่งห้าศูนย์น่ะ
ให้ขอยกขึ้นอีกรอบหน่อยครับผม
อืม เห็นบ่ค่ะ
โอ้ แคปหน้าจอไว้นะครับเอฟ
เขาส่งมาจากกรุงเทพค่ะงวดที่แล้วบ่ส่งนะคะเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้คันเพิ่นให้จั่งใดเด้อเลขสายลับกทม
ซีครับผม
วิ่งห้ากับเก้าค่ะ
หันมาทางนี้หนะครับ ซ้าย อ่า ครับผม ศูนย์เก้าห้าหนึ่งห้าศูนย์สามหกแปดศูนย์เจ็ดแปดหนึ่งสี่สองสี่สามหกแล้วก็สามเก้านะครับผม เป็นเลขน้องสาวส่งมา น้องสาวของเบิกทรัพย์เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ น้องนั่นล่ะค่ะ
อืม
เพิ่นก็ส่งมาเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็บ่ทันได้ลงมาเพิ่นว่าให้เก็บเงินเอาแขนๆก่อนเอื้อยว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่งซื้อนำเขาเขาได้มาโดนแล้วเพิ่นบ่เอานำเขาเพิ่นบ่เล่นเลข
โอ้ อืม
เพิ่นก็เลยว่าอยากมาอยู่บ้านนี่ล่ะก็อยากมาหาแนวทางนำเอื้อยเพิ่นก็เลยซื้อนำเขานี่ถูกสองงวดแล้วเนาะเราออกช่องก็ออกแล้วเนาะเพราะส่วนมากแกสิซื้อเลขวิ่งนั่นล่ะกับเลขจับคู่
ครับ อืม แต่เลขวิ่งนี่ยังไม่หลุด
บ่หลุดจักเที่ยเดะล่ะเข้าตลอด
โอ้
ส่วนมากเลาสิซื้อวิ่งนั่นล่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าบาดเลาว่าเลาเก็บเงินก่อนเลาก็จั่งสิลงมาหาแนวทางนำเอื้อยดอกว่าซั้นมันได้เลขลับมา
ครับผม
สะสมเงินก่อนเพิ่นได้ว่า
โอ้ก็ต้องขอขอบคุณน้องสาวนะฮะ
เออจ้า
แล้วก็เบิกทรัพย์นะครับผมสำหรับแนวทางเขาส่งมานะครับผมเป็นเลขลับส่งมาเมื่อคืนนะครับ
จ้า อืม ค่ะ งวดที่แล้วเสียดายเพิ่นบ่ให้
ปรากฏว่าฝันดี ครับ
คันซั้นก็สิได้เงินเด้องวดที่แล้วเพิ่นบ่ให้เลยงวดที่แล้วบ่รู้ว่าเพราะหยัง
เสียดายเนาะ ครับผม
เขาบ่ปล่อยงวดนี้เขาจั่งให้ว่าซั้นแต่เขาก็ผู้เขาบ่ปล่อยเขาก็ถูกหั้นนะเขาบ่ปล่อยออกมาน่ะแหมเขาบ่ได้เดะมันว่าคล้ายๆว่ามันย้านมันมันหาซื้อบ่ได้น่ะแหมศูนย์สามเก้าเขาได้งวดที่แล้วแต่เขาบ่ให้เขาบ่ให้หลุดออกมาเลยเพราะมันจะซื้อบ่ได้เขารู้ว่ามันสิอั้นนะเพราะมันเป็นเลขดังเขาเลยบ่ปล่อย
อืม ครับ ครับผม เออ
แฮ่งมาออกช่องแฮ่งดังว่าซั้นเขาบ่ปล่อยให้มาเลยงวดที่แล้ว
งวดนี้สัญจรด้วยนะฮะ จะเป็นยังไงนะครับเนาะ
งวดนี้แต่ว่างวดนี้สัญจรเขาก็เลยปล่อยพองวดงวดบ่หั้นเขามั่นใจแรง
ครับ อืม อืม
คือเขาอยู่ในมือศูนย์สามเก้าน่ะเขาได้นะ
ครับ
เขามั่นใจมากเขาเลยไม่ปล่อยแต่มันมาตรงเลขดังสามศูนย์เนาะเขาบ่ปล่อยให้ออกช่องเลยงวดที่แล้วเขาแต่เขาก็บ่ให้ก็บ่เป็นหยังค่ะงวดนี้ก็ลองตามใหม่ค่ะจั่งใดก็ให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วแต่ดวงเราคือกันค่ะพี่น้องก็ขอบคุณน้องนะคะที่ส่งมาจากกรุงเทพเด้อค่ะเด้อขอบคุณเลขลับนะคะ
สถิติก็คือ
จั่งใดก็โชคๆหมานๆเด้อจ้า
คือถูกเป็นประจำนะฮะสำหรับเลขวิ่ง แต่ว่าออกออกช่องนี่คือสองรอบใช่ไหม
ก็มัน สองรอบรอบแรกน่ะวิ่งรอบสองน่ะทั้งวิ่งทั้งจับคู่รู้สึกว่าจะเป็นหนึ่ง หนึ่งสี่เก้าบ่ มันมาออกหนึ่งเก้าแหมมันบ่ออกตรงๆแหม
อืม อ
เออ มันืมาออกหนึ่งเก้า
ม ครับ
ก็ก็ยังเข้าอยู่ เลขวิ่งก็เข้าอยู่งวดนั้น
ก็ ครับน้องก็สะสม
อืม
เงินเพื่อที่จะกลับมาอยู่บ้าน
อ่า ค่ะเพิ่นจะมาอยู่บ้านเพิ่นก็สิมาหาแนวทางนี่ล่ะเพิ่นก็มีอั่น้ช่องของเพิ่นค่ะ
โอ ครับเอายังไงก็ต้องขอขอบคุณเบิกทรัพย์นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ